วันนี้เราก็จะมาดูกันกับเกมที่ผมมีแล้วก็เกมที่อยากจะถ่ายนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอันนี้เกมอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นเลย โอ้ภาพแม่งกากค่อยดูแล้วกัน ผมวางแผนไว้คือ Max Payne 3 นะครับ ซึ่งยังไม่ได้ซื้อ แต่คิดว่าอาจจะซื้อ Max Payne ซึ่งมันก็ดูดี Third Person แบบ Slow Motion กับSniper ใช่แล้ว เกมนี้ก็ดูดี เป็นแบบ คล้ายๆ Assassin ไปๆแล้วก็ยิงๆรอบฆ่าไปเรื่อยๆ มันจะดู trailer มันก็ดูน่าเล่นดี ภาพก็สวยใช้ได้ครับ อันนั้นก็แล้วแต่โหวตเอาแล้วกัน พิมพ์ไว้ตรงคอมเมนต์อยากเอาเกมไหน ไม่เลือกถูกว่าตอนนี้ผมจะตัดสินใจไม่ถูกเหมือนกัน 2 เกมนี้ ถ้าผมจะซื้อเนี่ย ผมซื้อแค่เกมเดียวเท่านั้น เรามาดูเกมที่ผมมีกันดีกว่า โอ้ ออเกมก็101 เยอะมาก ลงหมดแล้วด้วย เครื่องเมมเยอะ เกมแรก The Witcher Warhammer นี่ก็ไม่มีอะไร เกมวางแผนก็นานแล้ว เล่น นี่ไอ้ทรินอะไรนั่น Transformer นี่เคยถ่ายเลี้ยวมันก็ไม่ลง อันนี้ก็เล่นหนุกๆเฉยๆ นี่เคยเล่นแล้วเล่น ส่วนใหญ่ก็เล่นหมดแล้วไม่ถ่าย อันนี้คงไม่ถ่ายหรอก นี่ก็เบต้าไม่เกี่ยว Fortress อันนี้ก็เกมเด็กๆไม่ถ่ายหรอก Supreme Commander อันนี้ช้าเกิน แล้วก็อันนี้ครับ ซึ่งผมเพิ่งเล่นไป มันเพิ่งเปิดเบต้า บางคนอาจจะงงแบบ เอ้ย เข้าไปแล้วทำไมมันโหลดไม่ได้ มันต้องส่งคำเชิญนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงได้ แต่ผมได้ ก็เลยได้เล่น อันนี้เกมออนไลน์ฟรี อันนี้ก็เกมใหม่ ก็ว่าจะถ่ายอยู่ ยังไม่ได้ถ่าย นี่ก็ไม่มีอะไรมาก Star Wars เก่าๆ Star Trek Online อะไรไม่รู้ ไม่เคยเล่น อันนี้ก็มันดี แต่มันก็นานกว่าจะสร้างทับเสร็จ อันนี้ก็ถ่ายไปแล้วนะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ถ่าย นี่ก็ไม่มี นี่ก็ไม่ได้ถ่าย ก็อยากถ่ายเกมไหนก็ลอง โหวตมาดูก็ได้ เพราะว่าผมก็ขี้เกียจเหมือนกัน บางทีแบบโอ้ขี้เกียจเล่นว่ะ อะไรประมาณนั้น โทสอง ก็ดูไปเรื่อย อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าผมมี Monday Night Combat อยู่แล้ว มันก็เลยให้มา ไอ้ Super Monday Night Combat ซึ่งมันจะเปิดให้เล่นฟรี เดือนไหนสักเดือนแหละจำไม่ได้แล้ว นี่ก็เกมฟรีก็ Steam Left 4 Dead นี่ชอบมากตอนนี้ <coughs> Half-Life ไม่มีเลย นี่ก็เกมออนไลน์ นี่ก็ออนไลน์ เล่นหนุกๆ เล่นมันดีนะ เป็นแบบ third person แต่ผมก็เลิกเล่นไปแล้ว เวล30ก็หลายตัวแล้ว ก็เลยเลิกไป เพราะว่า เราสู้เขาไม่ได้ ของคนอื่นเขาเมพเกิน เราไม่เติมตังค์ก็เลยกาก <coughs> Skyrim นี่เล่นไม่นานเองก็เบื่อ6ชั่วโมง นี่ไม่เล่นนะ เจนซี เจน Defender โอ้โหไป19ชั่วโมง เราเห็นว่า เฮ้ยแม่งเล่นตั้งเยอะทำไมไม่ถ่ายวะ ขี้เกียจครับ คือ มัน เล่นมันเยอะจนเบื่อไม่อยากถ่ายแล้ว Darksider ก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ อันนี้เกมอะไร อันนี้ก็แทบไม่เล่นเลย นี่เล่นมากๆพวกนี้ <coughs> ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นี่นะ Ring Borderland Assassin PB Anomaly Anno นี่เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ โดนเพื่อนแม่งหลอกแม่งบอกเกมดีมาก สรุปแม่งเกมสร้างบ้าน ผมก็ไม่ค่อยชอบเกมสร้างบ้าน ชอบถล่มมากกว่า ฟาวคอเรียน นี่มอดกากๆโหลดมาโดนดักควาย เอาละ ให้ดู นี่ free to play เข้าไปดูกันเลย เอาละ นี่ก็พวก เกมฟรี ที่นี่มันเสียตังค์ คือ พวกนี้มันเกมออนไลน์ มันก็เติมตังค์ได้ มันก็เลยมีแบบ ถ้าเกิดติ๊กอันนี้มันก็จะมีแบบเสียตังค์โผล่มาบ้าง ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน free to play นี่เยอะ เกมดีๆก็หลายอัน อันนี้ก็แนว .a อันนี้ พวกนี้ก็ยิงยิง นี่ผมเคยเล่นอยู่ นี่อะไรเป็นสาว เป็นสาว อะไรดี third person ก็ทำภารกิจไป มันมีแพทใหม่ ผมยังไม่ได้เข้าไปดู ก็เล่นมันๆ เล่นกับเพื่อนได้ สนุกดี แต่เซิร์ฟอาจจะแหลกหน่อย ถ้าเน็ตไม่ดีก็ไม่แนะนำ <coughs> นี่อะไรวะเนี่ย ทำไมมันกลายเป็นเสียตังค์วะ อ๋อ นี่ นี่ไง Super MNC ที่บอก มันจะมา วันไหน 18 เมเดือนอะไรวะ จำไม่ได้อีกช่างไม่เหอะ เอาเป็นว่ามันจะออกเมนี่แหละ Super MNC เอากดผิด กดแบ็กดิ แล้วก็นี่เกมที่ฮิตกันมาก Team Fortress สำหรับคนไม่รู้นะ แต่คิดว่า ส่วนใหญ่ก็รู้กันอยู่แล้วล่ะเรื่องพวกนี้ แล้วก็ เอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย ปิดแม่ง Origin เกมออนไลน์ไทยผมไม่ค่อยเล่นนะครับ ก็แต่ก่อนก็เล่นอยู่เด็กๆกันนะ ตอนนี้ไม่เล่นละ แล้ว Origin ผมไม่เยอะ มีแค่นี้ มีเบต้าโหลดมาน้ำท่วมแม่งก็อดเล่นอีก อ๋อ ก็เลยเข้า Battlefield 3 ไปเลย แบดนี่ชอบมากครับ หอมันดี สนุก อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะ ก็ยังไม่ได้เล่นเลย ตั้งแต่ถ่ายครั้งสุดท้ายนั่น Mass Effect ก็เพิ่งจบกันไป แบบกากๆเล่นแบบเร็วสุดละ เพราะไม่ทำภารกิจเสริมเลย หรือทำบ้างก็ไม่รู้ Medal of Honor นี่ก็เล่นจบไปนานละ ก็สนุกดี ออนไลน์มันก็เหมือนเอา Battlefield ผสม Modern Warfare แต่ก็ใช้ได้อยู่ เอาล่ะ อะไรดีวะ Community แล้วกัน